สวัสดีค่ะทุกคนตอนเย็นๆนะคะจะบ่าย3 โมง4 โมงแล้วนะคะ มาพบกับแนวทางฮานอยฮานอยของแอดวันนี้นะคะ ฮานอยวันนี้ไปอย่างเร็วเลยนะคะเดี๋ยวไม่ทัน ตัวเด่นก็คือ 4 6 9 3 8 4 วิ่งรูด 8 กับ 4 นะคะวันนี้ได้ให้ฟัน 8 นะคะวันนี้ฟัน 8จากวินในตารางก็จะมี 3663 3883 9449 8668 4664 6996 3443 8998 นะคะเบิ้ลก็จะมี 443366 ส่วนตัวเจาะก็จะมี 3663 3883 8668 แล้วก็ 6996 นะคะทุกคนลองจับวินดูเด้อ หรือใครจะจับวินในตารางดูก็ได้แต่ที่เน้นๆนะคะเน้นวิ่งรูด8กับ4ฟัน8เฉพาะกิจจะทันไหมแอดมั่นใจว่าเฉพาะกิจจะมา8นะคะวันนี้ โอเคค่ะโชคดีกันทุกคนนะคะร่ำร่ำรวยๆทุกคนจ้า